เจโรนิโมเป็นชาวอินเดียนแดงในชนเผ่าอาปาเช่เบคอนโคฮา เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ในบริเวณ ที่ปัจจุบันนั้นเป็นรัฐนิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกา มีชื่อจริงว่าโกตยาเล่ ซึ่งในขณะนั้นรัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้พยายามขับไล่ชาวอินเดียนแดงออกไป เพื่อที่จะขยายอาณาเขตของประเทศ อินเดียนแดงหลายเผ่านั้นยอมถอยแต่บางเผ่า ซึ่งรวมทั้งเผ่าอาปาเช่ ซึ่งของเจโรนิโมที่ไม่ยอมถอย และออกโต้ตอบกลับทางอเมริกา โดยมีการดักปล้นเสบียงและอาวุธของอเมริกาที่ขนส่งเข้ามาในบริเวณใกล้ๆ ในปีคริสตศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง โกยาเล่รวมทั้งครอบครัวของเขาและชนเผ่าอาปาเช่บางส่วน ได้ปลีกตัวออกมาเพื่อทำการค้าขายในเมือง ที่อยู่ใกล้บริเวณของเม็กซิโก แต่ว่าในขณะนั้นนักรบและผู้ชายไปค้าขาย หน่วยม้าลาดตระเวนของเม็กซิโกกลับบุกถล่มค่าย สังหารผู้หญิงและเด็กทุกชีวิตใน ที่พักอาศัยชั่วคราวของชนเผ่าอาปาเช่แห่งนั้น เมื่อหัวหน้าเผ่าอาปาเช่ทราบเรื่องจึงขอความช่วยเหลือไปยังสองชนเผ่าที่เป็นมิตรกับเผ่าอาปาเช่ ซึ่งได้แก่เผ่า อาปาเช่ เน็กนี และโคเนน เพื่อที่ร่วมมือกันทำสงครามกับเม็กซิโก เผ่าอาปาเช่ทั้งสามเริ่มสงครามกับเม็กซิโกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง โดยในฤดูร้อนเริ่มโจมตีหน่วยทหารม้าลาดตระเวนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่แถบชนบทของเม็กซิโก โดยมีโกตยาเล่เป็นผู้นำทีมในการปล้นสะดม เผ่าอาปาเช่ทั้งสามออกปล้นอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลเม็กซิโกไม่สามารถที่จะจับกุมได้เลย ผ่านมาเป็นเวลาอีกสามปีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า รัฐบาลอเมริกาได้ร่วมมือกับรัฐบาลเม็กซิโกเพื่อจับกุมโกตยาเล่ และให้ชื่อกับโกตยาเล่ใหม่ เรียกกันในหมู่ชาวเม็กซิกันและอเมริกันว่า เจโรนิโม หลังจากรัฐบาลของเม็กซิโกและอเมริการ่วมมือกันแล้วได้แต่งตั้งนายพลจอร์จครูกเป็นผู้บัญชาการในภารกิจการจับกุมเจโรนิโม โดยเริ่มทำการปะทะและจับกุมนักรบชนเผ่าอาปาเช่ได้หลายคน แต่จับกุมตัวของเจโรนิโมยังไม่ได้ จนกระทั่งประมาณกลางปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า รัฐบาลอเมริกาได้ยื่นข้อเสนอให้เผ่าอาปาเช่ทั้งสามทำสนธิสัญญาสันติภาพกับทางอเมริกา ซึ่งเผ่าอาปาเช่ทั้งสามนั้นมีการประชุมร่วมกัน มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ผลสุดท้ายมติออกมาว่าเผ่าอาปาเช่จะยินยอมทำตามสนธิสัญญานี้ โดยหัวหน้าของเผ่าอาปาเช่ เบดอนโคเฮ และหัวหน้าของเผ่าอาปาเช่เน็กนี จะเดินทางไปเป็นตัวแทนเพื่อที่ทำสนธิสัญญา ส่วนหัวหน้าเผ่าอาปาเช่โคเนนอยู่ในที่มั่นของเผ่า เรื่องทุกอย่างมันจะจบลงได้ด้วยดี แต่ตัวแทนทั้งสองเผ่าออกเดินทางในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก การเจรจาเต็มไปด้วยความราบรื่น แต่นายพลเชอริแดน ผู้นำระดับสูงของเหล่าทหารอเมริกัน กลับทำนอกแผนโดยมีการสั่งคนมาลอบฆ่าหัวหน้าเผ่าทั้งคู่ และต่อมาก็ส่งทหารไปทำลายที่มั่นของเผ่าอาปาเช่อีกครั้ง หัวหน้าเผ่าอาปาเช่โคเนน ซึ่งเหลือหัวหน้าเผ่าอยู่คนเดียวสั่งให้เจโรนิโมพาผู้หญิงและเด็กหลบหนีเข้าไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยของชนเผ่าซิริคาฮัว แล้วเหลือไว้เพียงผู้ชาย แปดสิบ คนที่ต่อต้าน กำลังทหาร แต่การต่อต้านของอาปาเช่นั้นไม่สำเร็จถูกฆ่าตายจนหมด ซึ่งเจโรนิโมได้เป็นหัวหน้าเผ่าคนใหม่ของเผ่าอาปาเช่ ได้นำชนเผ่าอพยพครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อหนีการตามล่าของรัฐบาล แต่สุดท้ายก็เสียรู้ต่อทหารภายใต้การนำของนายพลเนลสันไมล์ในกันยายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ถูกกำลังทหารล้อมจับ เจโรนิโมยอมจำนนต่อกำลังทหารอเมริกาที่สเกเลตัน รัฐอาริโซนา และถูกจับกุม